ครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะอย่าพบกับเกม State of Decay แม่มาแล้วผมกับผมอีกครั้งหนึ่งนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อดีเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ที่15เหลืออีก2ที่นะผม ก็คือบ้านแดง2ที่เนาะ ผมก็สามารถที่จะย้ายเมืองได้แล้ว โอเค
Hey, all these plague hearts aren't going to clear themselves out.
เดี๋ยว part นี้เรามาย้ายเมืองกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
Roger that. Red Talon will handle your request.
แต่ก่อนที่เราจะย้ายนะผมเราต้องทำการ ที่จะไปเคลียร์บ้านแดงก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอดูอีกจุดหนึ่งก่อน มันอยู่ที่ไหน เฮ้ ทำไมมันระบุแค่จุดเดียว หรือว่ามันไปอยู่ที่นั่นที่จุดเดียว บ้านแดงซ้อนเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้
I found a potential outpost, but it's in the middle of a plague zone.
ผมเคยเจอ บ้านแดงซ้อนด้วยครับเพื่อนๆ
Think it could be worth the risk?
โอเค เดี๋ยว เรานี่ก่อน
I can get behind that.
ไปเอาของก่อนแล้วกันเนาะ ผมต้องการระเบิดไฟนะครับผม ที่ตอนนี้ที่สามารถช่วยเหลือผมได้ก็คือระเบิดไฟ <laughs> จริงๆ ตอนนี้มีอยู่4ลูก ไม่น่าจะเพียงพอ ผมว่าผมต้องทำเพิ่ม เดี๋ยวนะ ระเบิดไฟ ปั๊บเข้ามา นี่ครับผม ผมก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่มอดในส่วนของ นี่ครับกระสุนทั้งหลายที่ผมสามารถคราฟได้แล้ว เดี๋ยวผมขอคราฟกระสุนปืน ผมจะเปลี่ยนปืนแล้วกันนะผมไหนๆก็ได้มาแล้ว ผมอยากจะใช้ปืนอะไรที่แบบมันดี
All hands on deck. We got a Zed attack brewing.
ไม่อยากได้ปืนที่มันซิงเกิลน่ะ อยากได้ปืนแบบรัวๆ
I hope the gift we
อันนี้ดีกว่า
small way say thank you for the sheriff's ingenuity and courage in keeping our town safe.
รัวๆ มันๆเกิดอะไรขึ้นวะ ซอมบี้ตีบ้าน โอ้โห โอเค มารับมือกับซอมบี้ตีบ้านครับผม นี่ผมก็นั่งคราฟกระสุนก่อน เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรวะเนี่ย กระสุนที่ผมต้องใช้ก็คือกระสุนไหนวะ อันนี้ใช่ไหม
Zeds are at our front door.
น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวโอเค ใช่ เอามาให้หมด
Feral incoming!
เยี่ยมไปโลมา
Hold the line.
ไปโล incoming ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ
There's a feral running around.
เรียบร้อย ระเบิดระเบิดมาอีก ระเบิดมาอีก เยี่ยม อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ยักษ์ใหญ่ พี่ยักษ์ใหญ่ไหนไหนไหนพี่ยักษ์ใหญ่
Everyone stay alert!
พี่ยักษ์ ใหญ่อะพี่ยักษ์ใหญ่
We have more creeps heading over.
อะ กระนำแหลกผมบอกเลยว่ากระนำแหลก โอ้โห เป็นไงเป็นไง กระหน่ำแหลกกระหน่ำแหลก
Everyone stay alert! We have more creeps heading over.
ยังเดือด ยังเดือด แต่ว่ากระสุน น่าจะเพียงพอบ้าง พวกซอมบี้มันมาแบบเยอะมากๆ1 นาทีเนี่ย ผมมารถมาจอดตรงนี้แล้วกัน มาเลยเพื่อนมา กรีดอะไรกรีดอะไรนักหนา กรีดอะไร ลงไปนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่อุ้ยมันตีผมโดนได้ไง ติดขี้ ติดขี้ติดขี้ เอ้ยมาเลย ยังไงยังไง <laughs> เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนดีกว่า เงียบไป โอ้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเรา ขอร้อง เราจะ ย้ายเมืองแล้ว
I'm not sure we can fight so many creeps.
เราจะไม่อยู่ที่นี่
Just crush a few more skulls and we win!
จัดการเลยเพื่อน เยอะมากๆเลย <laughs> เยอะจริงๆเร็วเข้าเร็วเข้าก่อนที่มันจะมืดค่ำ อุ้ย อุ้ยเอาเฮ้ยผมตกแทนเดี๋ยว
Survival instinct is a powerful thing.
แหม
Even stronger than the
เอาลงไปทำไมวะเนี่ยขึ้นไป โอ้โหไม่ทันหรอกครับโอ้โหไม่ทันเพื่อนจริงๆเพื่อนเราเก็บเรียบหมด ไม่เหลือผมบอกเลย ยังไงก็ไม่เหลือ ทุกคนยังโหด ที่เหลือก็เคลียร์พวกซอมบี้มั้ง นั่นแน่ผมไม่สนใจแล้วมั้งตรงนี้ นี่ไม่ได้ยิงระยะไกล เรียบร้อย
Let's burn these motherfuckers down!
เรียบร้อยละที่เหลือก็แค่เคลียร์ซอมบี้ ให้หมด เคลียร์เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวผมไปเลยดีกว่า ผมจะไป ตรงนี้นะด้านล่าง รู้สึกว่าจะมืดค่ำแล้วนะผม <laughs> เกม State of Decay นี่คือแบบเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากๆนะสังเกตดูในช่องผมดิเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นเยอะมากที่สุดแล้วนะครับผม บอกเลยว่าเป็นเกมที่โดนใจผมมากๆ <laughs> ผมหวังว่ามันจะมีภาค3ออกมานะแต่ภาค2ก็มีการอัปเดตอะไรเยอะแยะเลยนะผม ก็สนุกดีนะฮะ ก็ ยอดไปเลย เดี๋ยวผมจะคิดว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่นะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไปจอยคนอื่นเล่นบ้างดีกว่า อาจจะเป็นโมเมนต์แบบสนุกๆนะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบ ไปเล่นกับคนอื่นบ้างเลย เล่นแค่กับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกับคนอื่นบ้างสุ่มเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอใครนะ ผมคิดอยู่ว่าถ้าเราจะย้ายเมืองเราก็ต้องแบบบิวนั่นใหม่ผมคิดว่าก่อนที่จะไปผมคราฟกระสุนก่อนดีไหม
Having a plague heart move in must really fuck up property values.
ให้มันแบบ ว่าได้เยอะ ที่สุดเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเนาะก็อยากจะคราฟกระสุนก่อนอะไรก่อนเนาะก่อนที่จะย้ายเมือง มันจะได้แบบว่าเราจะได้มีของเก็บเอาไว้บ้าง น่าคิด แต่ตอนนี้คือแบบ น่าจอดรถมากกว่า สองตำแหน่งอยู่ที่นี่หมดเลยนะผม บอกเลยว่า
What a wonderful smell we've discovered.
เข้าไปนัวอย่างเดียว
Fire in the hole! That sure left a mark.
อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เดี๋ยวเผา อึ๊บลงไป ขึ้นไปขึ้นไป เอาละโอ้โอ้โอ้
I've heard it! Don't let up now!
ขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บอึ๊บหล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 บนั่นแน่นั่นแน่ นี่ไงระเบิดแล้วมั้ง
Well, you weren't so fucking tough.
เรียบร้อย <laughs>
Let's make this man count, kiddos.
มาเลยมาเลย ยังไงยังไงมาดิมาดิมาสิมาสิ โอ้มีระเบิดมียา อันนี้เอาไป แล้วก็ปืนเอาไปกระเป๋าไม่ต้องแล้วมั้งกระเป๋าเรามีเยอะแล้ว เดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถก่อนดีกว่า โอ้เยอะมากๆเลยของที่นี่
Step 2, find useful stuff.
มีเหล็กด้วยนะ ก็ควรเอาไปนะเหล็ก ป่ะเดี๋ยวเรา ไปเก็บท้ายรถให้หมดก่อน ขอฟาร์มแป๊บนะครับเพื่อนๆ
We're
ป่ะเดี๋ยวเราไประเบิดจุดต่อไป ก็คือตรงข้างของเรานี่เอง
Hey, we're not looking to impose.
นี่น่าจะเป็นหลังสุดท้ายมั้ง
Here's something we could use help with.
โอเคน่าจะเป็นหลังสุดท้ายจริงๆด้วย ปิดประตูเลยครับ แล้วก็ตามหาหัวใจแดง อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยซอมบี้ อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น มันอยู่ทางนี้นี่ไงข้างๆ <laughs> เห็นนะ ผมคิดว่าผมขึ้นได้ผมหาที่ปีนได้นี่ตรงนี้ ตรงนี้ปีนได้ หาของก่อนแล้วกัน
Now that's heavy.
ไปปีนขึ้นปีนขึ้น โอเคตรงนี้ปีนได้อยู่ <laughs> เอาลงไปทำไมเฮ้ยเราจะปีนขึ้น เอาละ
Getting low on that.
ระเบิ ดชิ่ง
Holy shit, did we just wipe the blood plague from this town?
เอา ปาไฟไปทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยเลย เสร็จแบบง่ายๆแค่นี้ เฮ้ยไปโล เฮ้ยอุ้ยไม่ทัน ลงไป อ๋อ แหน อึ๊บหลบไป มาจากไหนมาจากไหน มาเนี่ยมาเนี่ย
I guess we were due for a run of good luck.
นี่ไงเชือดเขาให้ ตอนนี้ก็มียาโอ้ ถือว่าแจ่มอยู่นะไหนๆผมก็จะย้ายแล้วผมซื้อที่นี่เป็นบ้านก่อนแล้วกัน
Why is it always so hard to clear out one damn spot?
<laughs> ยังไม่เคลียร์หรอ น่าจะพวกซอมบี้หน้าบ้านมั้งที่ยังมีอยู่ ลงไปโอ้เก็บแล้วเก็บแล้ว ซอมบี้ด้านล่าง เคลียร์ละ
This place has outpost written all over it.
จะซื้อเอาโพสที่ดีซะหน่อย มาเนี่ย จะเคาะอะไรนักหนาจะเคาะอะไรนักหนา <laughs> เฮ้ นิสัยแย่ จริง
Consider this outpost done.
ๆเก็บของไปให้หมดครับผม ทีนี้ล่ะ <laughs> อยู่ในช่วงฟาร์มของ มีอะไรบ้าง พึบเลยครับบอกเลยว่าเอาหมดครับเอาหมด เก็บไป เยี่ยม อ้อนี่ตรงนี้ที่หนึ่ง
Well, we found everything we can possibly find.
โอเค ผมเดินหาของที่นี่มาตั้งนานแฮะ <laughs> จนตัวละครผมแบบ ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอน ผมคิดว่าอย่าผม เอาคนนี้ไปกลับบ้านกันไหม เก็บของไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตามหาของยัดของในคลังอย่างเยอะ แล้วก็ ผมก็ได้ทำการคราฟกระสุนมาเรียบร้อยนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้อง ทำการย้ายเมืองนะครับผมแต่ว่าการที่เราจะย้ายเมืองได้นั้น เราต้องทำการ สุ่มตรงนี้นะครับผม ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด7นาทีนะผมบอกเลยว่านานโคตรๆงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมขอไปยืน AFK แถวนี้แล้วก็ ฟาสเวลาแป๊บหนึ่ง รอเวลาแป๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถย้ายเมืองได้แล้วแต่ว่า <laughs> ผมยืนรออย่างเงี้ยจนแบบมันจะมีภารกิจหนึ่งนะผมที่ทำให้ คนที่บ้านมีคนสักที่หนึ่งที่เสียชีวิตนะผมมี quest ตรงเนี้ยเมื่อกี้นี้คือแบบน่าจะเกิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะ warp นะก็คือผมอยู่ใกล้ตรงนี้ถูกไหม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น ไม่รู้เมืองอะไรนะผมไปดูกัน เมืองถัดไปคือเมืองอะไรกันแน่ แล้วก็ผมก็ craft ของไว้หมดแล้วนะผม เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะย้ายเมืองกันแล้วนะครับผมใน part นี้เลย เราเปลี่ยนที่กันบ้าง ไหนมารับมือกับจังกันนั้นหน่อยดิ
That's one ugly-ass juggernaut.
อุ้ยผมว่าไม่พอว่ะผมว่าไปดีกว่ากระสุนไม่พอ เอ้ยไม่เอาดีกว่ามา
Oh, bye-bye.
อุ้ยพังเลย ได้อย่ารอแป๊บ รอไปเอาเครื่องมือมาก่อน ไหนๆก็จะย้ายแล้วเว้ย ขอประท้าเดือดสักรอบวะ <laughs> ขอประท้าเดือดสักหน่อย ดวลเดือดสักหน่อย ให้มันสม ศักดิ์ศรี
Damn, too loud.
เดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวขอเบิกอาวุธแป๊บ กระสุน ที่ผมทำมาก็ ถือว่ามีน้อยมากๆนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะรับมือกับจังกนัดได้ แล้วก็เดี๋ยวมีระเบิด เอาระเบิดเลยดีอันนี้แล้วกันเนาะ ไป อู้รถจะพังแต่ไม่เป็นไรทั้งมัน เฮ้ย เดี๋ยวผมต้อง ยังไงเราต้องเอาอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางเพื่อที่จะแบบ ไอ้นี่อยู่ดีนะ เพื่อที่จะไปที่บ้านที่ผมจะต้องไอ้นี่ ต้องตามหา
The neighborhood is rotten with Z's.
อันนี้
Come on back and help me clean house.
แล้วซอมบี้ก็ตีบ้านอีก โอ้โห ตีบ่อยซะเหลือเกินนะบ้านเนี่ย หลบไปนอนไป นอนไปก่อน เอาละไหนพี่จังพี่จังอยู่ไหน เอาพี่จังอยู่ไหนอะ ผมไม่เห็นพี่จังอะ พี่จังหาย พี่จังหายไปแล้ว โอ้ไม่ จบเลย อุตส่าห์จะเอาของมาเตรียมสู้กับพี่จังกันหน่อย งั้นไม่เป็นไร ขับไป นิ้วเลยดีกว่า จุดที่จะออกจากเมืองนี้ เราจะย้ายเมืองกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านที่มันแปลกๆบ้างดีกว่า ไปอยู่บ้านหลังเล็กๆบ้างไหมผมคิดว่ามันน่าจะดีนะ เราไม่เคยอยู่บ้านหลังเล็กๆเลยนะ ไปอยู่บ้านหลังเดิมๆนะผมเดี๋ยวผมขอลองไปอยู่บ้านแปลกๆบ้าง บ้านที่ไม่เคยไป โอเค confirm ไป ย้ายที่ อยู่นะ อยู่ที่ไหนดีที่นี่แล้วกัน เปลี่ยนระดับได้หรอ โอ้ยไม่ได้เว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ซอมบี้ก่อน อะไรกันนักหนาเนี่ย คนจะย้ายเมือง เฮ้ยเซ็ง โอเค
Yeah, we're one step away from hoofing it.
แป๊บ งั้นแรนดอมดีไหม ไม่ได้ เมืองนี้เราไปแล้ว เราจะไปเมืองไหนดี เมืองนี้เราอยู่เล่นเมืองนี้ไปแล้วงั้นเอาเมืองนี้แล้วกันเนาะ ไม่เอาดีกว่า เอาเมืองนี้ เมืองใหม่ อันนี้คือ ระดับ มากกว่าไนท์แมร์แต่เราปลดล็อกไม่ได้อะ ไม่ได้ครับผมโอ้จบเลย ป่ะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอให้เป็นเมืองที่แบบ มันๆ เป็นเมืองใหม่นะ ที่อยู่ในแผนที่ภาคเก่าใช่ปะ น่าจะเป็นประมาณนั้น มาแล้วครับ โอ้มาอยู่
Could be worthwhile to climb up and get a better look around.
ที่บ้านหลัง นี้เลยนะ มาอยู่บ้านตรงกลางนี้
Time to look around.
โอ้เป็นบ้านหลังเก่า เป็นบ้านหลังนี้ที่ผมเคยอยู่นะผมจำได้ <laughs> แล้วเราขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะ บนป้อมปราการ อันนี้เป็นหลังเก่าเนาะเดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่า โอเค ตอนนี้เราขาดแคลนกระสุนนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร งั้นเดี๋ยวเราย้ายไป ผมอยากจะไปดูไปอยู่กับหลังแปลกๆอ่ะ อันนี้เป็นหลังที่แบบไม่เอาดีกว่า มีสองหลังนี้ อันนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูดิ ไปดู ไป
Damn, too loud.
ซ่อมรถแป๊บ <laughs> สภาพรถดูไม่ได้ โอเค รถมาสองคันใช่ไหม มาสองคันจริงครับ แต่ว่าคันนี้ มาจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไปจอดที่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้จะว้าไปที่บ้านหลังนั้นนะครับผม เมืองนี้ก็มีของให้ฟาร์มเยอะแยะมากมายนะผมบอกเลยว่าเป็นเมืองที่แบบ โอ้โห การเดินทางนี่แบบไกลแสนไกล ลัดก็ไม่ค่อยได้ แต่ผมคิดว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สนุกเหมือนกันนะ เราต้องเตรียมน้ำมันค่อนข้างเยอะนะผม ในการเดินทางแต่ละที <laughs> บอกเลยว่าสุดจริงๆ แถมยังมีที่ที่แบบเราผมยังไปไม่ทั่วนะ ผมเคยเล่นแล้วก็จริงนะผม แต่ว่าผมยังไปไม่ทั่วอีกตั้งหลายที่นะผม เดี๋ยวจะลองหาที่นี่นะผมลองหาของให้ทั่วแล้วกันนะฮะว่า ตรงไหนบ้างที่แบบน่าสนใจ ก็หวังว่าจะมีอะไรที่แบบดีๆนะ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น อุ้ยโอ้โหพี่โอ้โหพี่จัง พี่จังทั้งนั้น พี่จังทั้งนั้น โคตรเยอะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นลานตัดไม้มากกว่านะ ผมเคยอยู่แล้วนะ เคยอยู่แล้ว ผมคิดว่าเราหาที่อื่นดีกว่า ที่นี่8คนก็ อาจจะเคยอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปอยู่ด้านบนไหม ไปอยู่ด้านบนกว่า เป็นเมืองเล็กๆนะ น่าจะสนใจมากกว่า อะไรที่เคยอยู่แล้วผมจะไม่อยู่แล้วกันนะ
Peace.
เหมือนผมจะเคยอยู่แล้วนะที่บ้านหลังเนี้ยจริงด้วยผมเคยอยู่แล้วครับโอ้ยมันจะมีที่ไหนอีกบ้างที่ไม่เคยอยู่เนี่ยฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องแวะเพื่อที่แท็กเอาโพสอะไรสักที่หนึ่งครับผมเพราะว่า ดูน้ำมันผมเนี่ย
Folks, come home now.
น้ำมัน เกลี้ยงเลย
We have a lot of creeps here about to attack.
อย่าไปแท็กโรงพยาบาลตรงนี้แล้วกันเนาะ ลงแป๊บลงแป๊บ โอ้โหแล้วตรงข้างบ้านแดงซะด้วย
Nothing to find here.
ลงมาถูกที่จริงๆเลยนะผม มาเนี่ยเอาแตกพอดี อึบ อึบ
The coast isn't clear.
เรียบร้อย
Typical.
มาเนี่ยมานี่มาปาดนะ ผมมีตะกิวในการจับข้างหน้า ผมแต่ผมก็ไม่ใช้เนาะ
Location is secure, guys. You can thank me later.
โอเคเอาน้ำมันมา เติมใส่รถตั้งหน่อยโอ้โหรถน้ำมันหมดแบบนี้ แม่เรายังดื้อด้านขับไปใช้อีกเนาะ แล้วซอมบี้ตีบ้านโอ้โหเหลือเชื่อ เดี๋ยวมาตีบ้านตรงนี้มา เฮ้ ไปตีอะไรตรงนั้น ไป ถึงแล้วครับ อยู่แบบให้ดูลำบากสักนิดนึง <laughs> มา ขอดูหน่อยสิ ว่าที่นี่มี
It's locked.
มันเป็นยังไงบ้าง
Figures.
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ โอ้โหแล้วล็อกทุกที่
Damn, too loud.
ผมก็หวังว่ามันจะมีช่องใหญ่2ช่องโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะ ตรงนี้ผมไม่เคยอยู่นะที่ตรงนี้
Ugh, I can smell them hanging around.
เยี่ยม ซื้อเลย ผมขอซื้อ ตรงไหนวะ เราต้องซื้อตรงไหนอ๋อในข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวโอ้โหดีเลย ซื้อเลย ทุกคนมาอยู่ที่นี่ให้หมด เยี่ยม เสีย 1,000 นะผม เอาโพสแน่นปักแถมยังมี ไอดีด้วย จำๆเลย ลองใช้ดิ อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ เรามีช่องใหญ่อยู่ช่องหนึ่ง โอ้โหเสียดายอ่ะ ผมอยากได้ช่องใหญ่อ่ะ แบบ2ช่องอ่ะ มันได้นี่ก็จริงครับผม อันนี้มันสามารถที่จะ drop ของไอ้พวกอันนี้ได้นะ ไอ้พวกอาหารพวกอะไรนะ อันนี้คือผมต้องทำการแบบว่าคราฟอารมณ์นะครับผม นี่แหละ และอีกที่หนึ่งคือผมต้องการที่จะใส่มอดกระสุน อ่ะครับนี่ไปแล้วก็ อะไรอีกดี มันต้อง craft item อาหารไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องคิดดูก่อน เตียง ใหญ่ก็ไม่มีแล้วผมต้องทำการอัปเกรดเอา ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมก็ลอง เคลียร์ของอะไรก่อนนะฮะ
Anybody ever read that book about Eagle Eye,
ตอนนี้ ทุกคนอารมณ์แบบ
the army sniper in Afghanistan?
แย่มากๆ
He grew up around here. I bet someone with his skills is still alive.
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคนจะ อารมณ์เสีย
We should try to find him.
แต่ก็ยังมี quest ที่ ต้องทำ
That'll work.
Can't wait to check that off my list.
ไหนใคร นี่นะ
Huh.
<laughs> ยังมี quest ให้ทำอีกเนาะ ไปไกลป่าวะเนี่ย
Mm-hmm.
ไกลมาก โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผม ขอตัว
Okay, I'm heading for Eagle Eye's farm.
ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปหน้า
Hopefully I'll be coming home with a new sniper for the team.
ก็ สำหรับวันนี้ bye bye ครับผมแล้วเจอกันทำไมมันพังๆวะนะ <laughs>